สวัสดีครับสวัสดีทุกๆคนนะครับวันนี้ อยู่ที่ท่าเรือศรีธนูอีกแล้วครับนะมารอพี่อ๊อดต่อแท้ นี่อย่าเนาอยู่นี่อุ้ยได้ปลาแป้นอีกแล้วอย่าเนา ว้าวว้าวว้าว
ตัวเติบดู
ตัวเติบตัวเติบเย่เลยเย่เลย ตกปลาด้วยครับหว่านแหด้วยเอาอย่าเนาปลดก้อนนะ รอดูครับพี่อ๊อด
มันอยู่ทิศนี่จะต้อนได้เหรอ
พี่อ๊อดโยนได้ไหมอะ นั่นน่ะเต็มเลย บุ๊บ อุ้ยติดพี่อ๊อดอุ้ยพุ่งมานี่นะพุ่งมานี่แล้วพี่อ๊อด
เสียหายเลยเสียหายเลยที
ติด
โอเคโอเคแป๊บหนึ่งครับติด โอ้โหเมื่อกี้พี่อ๊อดติดสะพาน บนคิดว่าเดี๋ยวก็มาอีกอู้เมื่อกี้ไม่นั่นได้นะ อุ้ยติดอะไรอ่ะพี่อ๊อดข้างล่างอ่ะบนเห็นขาวๆอยู่มันติดปลาเลย ติดลูกปลาอยู่ <laughs> ลูกปลา ได้ลูกปลา นู่ ลูกปลาแป้น รอครับแป๊บนึง เอาครับพี่อ๊อดเอาอีกแล้ว
ไปนู่นแล้ว
ไปไหน
ออกไปนู่นแล้ว
เดี๋ยวมันก็กลับมา เล็งไว้เล็งไว้
แล้วติดอะไรข้างล่างทำไงวะเนี่ย
ติดก็ลงไปไม่ไม่ลึกมั้ง เอาครับพี่อ๊อดเตรียมตัวเองเลยนี่มารอบที่สามแล้วครับ แต่ก็ไม่ทันมันมันเร็ว
ไหนวะ
ไปไหนแล้วมันว่ามันอยู่ตรงกลางแหละ
น้ำมันดำแล้ว
โอเคนะครับพี่อ๊อด
เอาเลยไง
เตรียมตัวเอาเลยตรงกลางๆนะ ปุ๊บติดปะล่ะ
ไหนละป่า
รอ รอลุ้นครับ ไม่ไม่รู้ทันไม่ทัน รอดู
นั่นนั่นนั่นติดตัวแล้ว
ไหนอุ้ยติดแล้ว
นั่นไง
แสดงว่ามันอยู่ตรงกลางอุ้ยติดอีกแล้ววันเห็นแล้วอุ้ยพี่อ๊อดโดนฟุ้งแล้ว แต่ได้กี่ตัวข้างหลังก็มี
นั่นนั่นไอตัวแล้วติดนั่น
ว้าวติดหลายตัวอย่าเน่า อุ้ยถ้าโยนตั้งแต่แรกก็ดีแล้วใช่ไหมมันอยู่ตรงกลางนี่อ่ะพี่อ๊อดเดินมาทางนี้ อู้ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว โอ้ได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 ้ข้างหลังอุ้ยติดหลายตัวพี่อ๊อดข้างล่าง เพียบลุย ข้างหลังเพียบลุย โอ้เซียนเลยพี่อ๊อดวันนี้สุดยอดเลย เล็งตั้งนานนะนี่ อุ้ยหลายตัวหลายตัว นั่น หลายตัวลุย ทีเดียว ฟุ้งเลยนี่ อุ้ย เอาขึ้นมา
เอา
ล่วงไปเหรอ
ไหน
มามามาพี่อ๊อดเดิน เดินมาเดินมา นี่ปลากระบอกปลาบอกพี่ อ่ะปลดปลดปลด เอาครับพี่อ๊อดเอาอีก อุ้ย รอบนี้ถ้วยกับมอกี้ครับ จะติดเป้า
ยังไม่เข้า
เอาเปิดที่ รอดูรอดู
ต้องรอก่อน
มีอยู่มีอยู่ แต่ไม่กี่ตัว นั่นน่ะ สันอยู่อ่ะบนเห็น ปลาเป็นปลาเป็น ได้ปลาเป็นมา
มีปูด้วย
โอ้โห ปลาเป็นปลาเป็น มา นี่ นี่ครับบนโยนลงไปแล้ว โยนเองเลยพี่ออสไม่อยู่ นี่ครับติดกี่ตัวไม่รู้อะ ลองดูลองดู กองกองครับ
เจ้าตาได้พูดควร ล้นไหนไหน กล้ารู้กัน
ได้ ได้ตัว ไม่ทัน โอ้ได้ตัว ไม่ทัน นี่ครับบนโยนไปอีกแล้ว วันนี้ไม่มีใครมาช่วยถือกล้องง่ายเลยมากับใหญ่น้องสองคนยอดกลับแล้ว มาครับ จะได้ปะมาดู
แต่ยังก็ไม่กินเลย
นี่ครับบนโยนไปอีกทีนึง ดู นี่ใช้โอเคเลย ปลาไม่ติดอ่ะ อุ้ยจุดดำ
กินกิน
เดี๋ยวน้อง
ตายเร็วกว่าแอนใจไหมนี่
นี่ อ่ะ โหสวยงามมาก ใส่ถ้วยเลยเดี๋ยวน้อง
อืม
อ่ะโอเค
กลืน ไม่กลืนอาทิตย์
นี่ ปลาบอส มีปลาแป้น ปลาลูกครึ่งไงเดี๋ยวน้อง
ไป
ลูกแป้นลูกครึ่ง โอ้แต่ตัวนี้เยอะเลยนี่ เก็บก้อนครับ โอเคนะครับ <laughs> กลับบ้านดีว่านี่ ที่ได้มา นี่ นี่เย็นเอาตกได้นะเกี่ยวปลาทำเยื่อด้วย ในนู้นก็มีครับข้างหลัง บันมาตกปลาด้วยนะ <laughs> โอเคครับเอาไว้แถวนี้นะ พบกันไม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย